สืบนาคเสถียร เป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ อันนี้บรรยากาศที่แก่นมะกรูดนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ อุณหภูมิตอนนี้มาสิบห้าองศานะครับอ่าเป็นไงบ้างครับนักท่องเที่ยว ไม่หนาวใช่ไหมครับ
โอ้ธรรมดา
นะครับ อ่าไหนไหนเป่าเป่าไหนเป่าไหนเป่าเป่าโชว์เลย โอ้โหครับมีหมอกนะครับ
ไม่มี
เห็นไหม นะครับโหนี่บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
ถ่ายให้น้องดู
นะพา พาไปหน่วยมาเที่ยวด้วยนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวต้องอย่างนี้เหรอ ใช่ใช่
นะครับตอนนี้ก็สวยมากนะครับ นะนักท่องเที่ยวก็มาแอบถ่ายดอกไม้กันเต็มเลยนะครับตอนนี้